สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้เราจะมาทำหัวข้อความรักนะคะที่ว่า ใครบางคนเป็นไบโพล่า เพราะคิดถึงคุณนะคะใครบางคนกำลังเป็นโรคไบโพล่าเพราะว่าคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้เวลานี้ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขาเอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำมูนราศีมีนราศีกรกฎ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะเทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี7 26 2 8 4 14 5 แล้วก็10นะคะขอดูพลังงานของคนคนนั้นหน่อยนะคะเรามาดูคำใบ้ ของเขาคนนั้นและคุณนะคะ คุณและเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน ขอดูลักษณะของคนคนนี้หน่อย5ใบ ลักษณะของคนที่เป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณนะคะ3ดาบเป็นรักสามเศร้าเหรอจ๊ะเขาคิดถึงคุณมากนะรู้หรือเปล่าแต่เขานะคะทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ได้แต่ส่องได้แต่มองได้แต่นิ่งเงียบนะคะอยู่ในพื้นที่ของเขา คนคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะเป็นคน ซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นคนจริงใจเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามนะคะ The Justice เนี่ยเป็นคนที่แบบมีความยุติธรรมมากๆเลยเป็นคนที่มีระยะทางมีความห่างไกลกับคุณคุณอาจจะอยู่ที่นึงทำงานอยู่ที่นึงเขาอาจจะอยู่ที่นึงทำงานอยู่ที่นึงและคำใบ้สุดท้าย The Star เขาเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นที่สนใจนะในสายตาของสาวๆและหนุ่มๆนะเรียกว่า popular เลยทีเดียวเชียว นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลักษณะของใครคนนี้นะคะเมื่อ เขา กำลังเป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณเนี่ย ขอดูความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อย ความสัมพันธ์ในอดีตเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีต6คทา ความสัมพันธ์ในอดีตก็แสดงว่า มันมีความรู้สึกชื่นชอบมันมีความอยากจะไปต่อ นะคะอยากจะสานสัมพันธ์อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง นะคะมาจากธุรกิจการงานความรู้ความสามารถที่มันโดดเด่น สร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้ ให้กับคนคนนั้นมากเลย เป็นคนดูแบบมีความร่ำรวยนะคะ ดูมีฐานะ ดูมีความมั่นคงในชีวิต ดูมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ มีในเรื่องของ เซ็กแอพเพลสูงนะคะ เป็นคนที่มี ในเรื่องของ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ เข้ามาล้อมรอบหรือว่ามีชื่อเสียงในรูปแบบของการที่มีคนมาสนใจเยอะแยะมากมาย เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ The Emperor เนี่ยนะคะ อาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่เขามีความมั่นใจในความสวยในความหล่อในความเท่ของตัวเอง นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า The Emperor เป็นคนที่แบบมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยเก่งนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขามั่นใจในความสวยความหล่อความเท่มากๆ ตอนนี้นะคะ เขากำลังเป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูกัน พลังงานของเขานะคะ เขากำลังเป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณนะคะ มาดูซิว่า ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาเป็นยังไง The World นะคะ เขาอาจจะกำลังที่จะ เล่นโทรศัพท์นะ จับโซเชียล แล้วก็กำลังที่จะมองหาใครสักคนหนึ่ง นะคะ คนที่เขาชอบ คนที่เขาสนใจ คนที่เขาถูกใจ นะ ผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าคนที่แบบสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะมาสร้างครอบครัว เพื่อที่จะมาแต่งงาน หรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ มันเหมือนกับว่า แม้เขาจะมองหา ใครบางคนนะที่สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กับเขาได้ แต่เขาก็ยังไม่ลืมคนคนหนึ่งนะ ผู้หญิงผู้ชายคนคนหนึ่งที่เป็นพลังงานของคนที่เก่งนะคะ ฉลาด เอาตัวรอดได้เก่ง แล้วก็ทำมาอาชีพเลี้ยงดูตัวเองนะคะ และเป็นคนที่เคยรักเขา แล้วก็วิ่งตามเขา มากๆ แต่คนคนนั้น ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วด้วย ก็เลยทำให้นะคะ The Emperor คนนี้ รู้สึกว่า จะเสียใจ จะเศร้าใจ ทุกข์ใจมากๆ แล้วคิดถึงความสัมพันธ์นั้น อยากจะได้ความสัมพันธ์นั้นกลับคืนมา และอยากจะพูดคุยกับคนคนนั้นนะคะ แต่ไม่กล้า แปดดาบตรงนี้นะคะ คือไม่รู้ว่าจะพูดคุยยังไง จะติดต่อไปคุยยังไงดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีประเด็นอะไรกับคนคนนั้นก็ได้นะคะ มาดูซิว่าเมื่อเขา กับคนที่เขาคิดถึง นะคะ จบความสัมพันธ์กันไป แต่ภายในใจของ คนคนนี้นะ ที่กำลังเป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณเนี่ย เขายังมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ อยากจะกลับมาจีบคุณใหม่อยู่เลย นะคะ แล้วก็คิดหาวิธี คิดวางแผน หาโอกาสที่จะกลับเข้ามาหาคุณทั้งๆที่ตัวของเขานั่นแหละเป็นคนที่เดินจากคุณไปนะคะไปเริ่มต้นใหม่ไปเลือกสิ่งใหม่หรือว่าไปเลือกอะไรที่มันใช่กว่า ด้วยอารมณ์ความฉุนเฉียวด้วยความโกรธเนี่ยแหละนะคะด้วยความเอาแต่ใจของเขาเนี่ยแหละ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยตัดสินใจที่แบบเมินเฉยคุณไม่สนใจใยดีคุณไม่ง้อคุณนะคะแล้วก็คิดว่าคุณน่ะ จะตามง้อเขาจะตาม ตื้อนะคะเขานะแต่ที่ไหนได้คุณก็ไม่สนใจเขาเหมือนกันก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะด้วยความที่แบบทรนงนะคะยิงทรนงในความสวยความหล่อความเท่ของตัวเองความมีเสน่ห์ของตัวเองนะคะเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะอาการไบโพล่าก็มาเพราะว่ามันไม่ได้ดังใจไงนะคะความรู้สึกคือแบบผูกมัดผูกติดอยู่กับคุณเสียใจนะคะแล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าคือด้วยความที่ไม่ยอมอะนะคะไม่ยอมที่จะ กลับมาติดต่อคุณหรือเอามาพูดคุยกับคุณไม่ยอมง้อคุณไม่ยอมเหมือนกับว่า ทำให้คุณ กลับไปหาเขาเนี่ยนะก็เลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจบกันไปโดยที่ไม่ได้มีการล่ำลาอะไรแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเข้าใจว่าเขาอะไปอยู่กับคนอื่นไปเลือกกับคนอื่นนะคะไปมีความสุขกับคนอื่นแล้วนะกับคนที่เขาเลือกแต่ที่ไหนได้ คุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่นะ คะ The Chariot เนี่ยคนทางไกลนะคะ แม้เขาจะเหมือนกับว่าเจอคนที่สวยกว่าดีกว่า คุณหรือว่าเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าเขาจะชื่นชอบคนคนนั้นณตอนนั้นเวลานั้น แต่พอเหมือนกับใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันแล้วรู้สึกว่า เขาเนี่ยคืออยากจะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้เหลือเกินนะคะหรือว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาสองคนไปต่อกันไม่ได้เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะน่าที่จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเลือกความสัมพันธ์ผิด นะอยู่กันไปอยู่กันมาเนี่ยรู้สึกการเงินฝืดเคืองนะคะความสุขมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปคือมันมีแต่ในเรื่องของการที่ จะทำอะไรที่มันเหมือนกับ เรียกว่าจากที่เคยประสบความสำเร็จอะนะคะในเรื่องของการงานธุรกิจการงาน แต่ เหมือนมีใครบางคนเนี่ยนะต้องลำบากต้องเหน็ดเหนื่อย กับการ สร้างฐานะ กับการทำธุรกิจรายได้อยู่คนเดียวก็เลยทำให้เหมือนมีใครบางคนนะคะคิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่าง คือถ้าแบบว่ามีใครคนนั้นเนี่ยจะไม่ทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยหรือว่าจะไม่ทำให้เขาลำบากในเรื่องของการสร้างรายได้หรือว่าทำอาชีพต่างๆเลยแต่คนที่เขาเลือกไปอยู่ด้วยนะตอนนั้นเวลานั้นคือ ไม่ได้ช่วยกันทำมาหากินเลยนะคะมีแต่ใช้เงินนะสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จนทำให้เขาคนนี้นะคะคนที่เป็นไบโพล่า นะคะแล้วก็คิดถึงคุณมากนี่แหละคิดถึงความดีของคุณไงคิดถึงความเก่งคิดถึงความฉลาดของคุณที่คุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะ ทำธุรกิจการงานก็เก่งนะคะไม่ต้องลำบากในเรื่องของการที่แบบจะหาเงินมาให้คุณใช้เพราะว่าคุณดูแลตัวเองได้ก็เลยทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆและความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนั้นก็จบลงนะคะ แต่ณตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าเขาจะมองหาใครมาแทนที่คุณ นะคะแต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย มันมาในรูปแบบของการมองหาผลประโยชน์นะคะ เรียกว่าเหมือนกับว่าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนได้ของตัวเองนะคะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากเขาเข้ามามองหาในเรื่องของการเงินนะคะกับเขา เขาต้องทุ่มเทเขาต้องเสียเงินนะคะเขาต้องเหมือนกับว่าใช้เงินใช้ทอง ซื้อความสุขปนเปื้อนะคะคนที่เข้ามาใหม่ นะคะแม้ว่าณตอนนั้นเวลานั้นนะเขาจะร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะมีรายได้มากมายแค่ไหน แต่เขานะคะสิ่งที่เขากลัวในใจก็คือความสัมพันธ์ที่มันมาในรูปแบบของการที่หวังผลประโยชน์มันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานกับเขานะและสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขากลัวมันก็เกิดขึ้นนะคะ แม้เขาจะใช้ชีวิตคู่ นะคะเหมือนพยายามที่จะใช้ชีวิตคู่หรือว่าเหมือนกับเป็นครอบครัวกับคนคนนั้นแต่สิ่งที่เขาจะต้องทำนะคะก็คือเหมือนกับพยายามที่จะแสดงออกให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหรือแม้กระทั่งตัวคุณได้เห็นว่าชีวิตของเขานั้นมีความสุขนะไม่จำเป็นต้องมีความรักไม่จำเป็นต้องมีใครมาช่วยเหลือเขาก็ได้นะเขาลำบากคนเดียวเขาเหนื่อยคนเดียวได้เขาทำมาหากินคนเดียวได้นะคะประมาณนี้เลยนะแต่ในใจของเขาคือต้องการคุณกลับมานะเป็นคนที่มาช่วยเหลือเขาในเรื่องของการทำมาหากินนะคะและคนคนนี้นะพยายามที่จะอดทน นะคะพยายามจะปกปิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างพยายามจะเยียวยาความทุกข์ในใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลบหน้าผู้คน หรือว่านะคะไม่ต้องการให้คุณมารับรู้นะความทุกข์ที่อยู่ภายในใจเขาเขาปิดบัง เรื่องราวปัญหาต่างๆนะคะเหมือนกับว่าวิบากกรรมมันทำงานกับเขาอะแต่คือเขาก็พยายามจะยิ้มสู้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายอมรับชะตากรรมผลที่มันเกิดนะคะเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของเขานะคะกับคุณเนี่ยคือแทนที่เขาจะรักคุณนะคะรักเดียวใจเดียวกับคุณซื่อสัตย์กับคุณแต่เขาทรยศหักหลังคุณนะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นไปอยู่กับคนอื่นนะไปปนเปื้อคนอื่นนะเสียเงินเสียทองสุดท้ายแล้วชีวิตของเขาต้อง ทนรับวิบากกรรมชะตากรรม ผลของการกระทำที่เขาทรยศหักหลังคุณแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับคุณนั่นเอง นี่คืออาการของคนที่กำลังเป็นไบโพล่าบ้าเพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ คือมันไม่สามารถที่จะเหมือนกับพูดคุยหรือว่าบอกเล่าความทุกข์ภายในใจที่มันเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของเขาให้ใครฟังได้ ได้แต่ทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดเสียใจอยู่คนเดียวนะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะคะ เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความเจ็บปวดนะคะ กับสิ่งที่เขาเลือกกับ คนที่เขาเลือกหรือว่าชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากเพราะอะไร เขาต้องการอะไรนะคะ เขาคิดถึงคุณมากเพราะคุณเป็นครอบครัวคุณคือความสุขของเขา คุณยังอยู่ในหัวของเขาอยู่ในใจของเขานะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณนะคะ แม้เขาจะทำผิดทำไม่ดีต่อคุณ ทำให้คุณเสียอกเสียใจนะ จนตัวของเขาจะต้องรับวิบากกรรมชะตากรรมนะ ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะสร้างภาพหรือว่าทำให้ชีวิตของเขานะคะ ได้กลับมามั่งคั่ง กลับมานะมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยเหมือนเดิม แต่นะคะ คนที่เขาคิดถึง หรือว่าคนที่เขาคิดว่าจะช่วยเหลือเขาได้ จะช่วยทำให้เขากลับมานะประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงได้ก็คือคุณนะคะ คือคุณจะเป็นคนที่ทำให้เขาเหมือนกับว่ากลับมามีความสุขได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขาเป็นคนที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานใจเสียใจ ผิดหวังเศร้าใจนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าพอที่จะติดต่อมาหาคุณ ได้แต่คิดถึงคุณ ได้แต่คิดถึงนะคะ ช่วงเวลาที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะ มีแต่ความไม่กล้า มีแต่ความเหมือนกับอับอายนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำในกรรมผลของกรรมที่เขาทำกับคุณนั่นแหละนะคะ นี่คืออาการนะคะ ความคิดความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นไบโพล่าบ้าคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้นอกจากคุณนั่นเองนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาหลุดพ้นออกจากความทุกข์นะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขานะประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขได้ในอนาคตข้างหน้า เขาจึงคิดถึงคุณตลอดเวลา แล้วก็ทุกข์ทรมานเสียใจมากๆกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนั่นเองนะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ